เมื่อเรากล่าวถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังต่างประกอบด้วยโครงร่างแข็งภายในหรือ endoskeleton ซึ่งมีทั้งกระดูกที่ต่อกับข้อต่อแกนสันหลังหรือโนโตคอร์ดหรือกระดูกสันหลัง vertebra เป็นแกนกลางของลำตัวและส่วนของระยางที่มีกล้ามเนื้อโครงร่างเป็นตัวยึด สำหรับการเคลื่อนที่นั้นเกิดจากการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ยึดติดกับกระดูกโครงร่างซึ่งทำงานตรงข้ามกัน2ชุดเมื่อชุดหนึ่งหดตัวอีกชุดหนึ่งจะคลายตัวจึงเรียกว่าเป็นการทำงานแบบสภาวะตรงกันข้ามหรือ antagonist โดยโครงร่างของสัตว์มีกระดูกสันหลังที่เคลื่อนไหวในน้ำบนบกและในอากาศจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันเพื่อให้การเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวเหมาะกับการดำรงชีวิตภายใต้สิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ต่อไปนี้ให้เราสังเกตว่าปลามีการเคลื่อนไหวอย่างไรได้บ้างและอวัยวะส่วนใดของปลาที่มีการเคลื่อนไหวแล้วเตรียมคำตอบสำหรับตัวเองไว้นะครับ เราคงได้คำตอบกันแล้วนะครับ และคำตอบที่ว่ามานั้นตรงกับผมหรือเปล่าลองไปฟังกันเลยครับ ปลามีการเคลื่อนที่โดยว่ายน้ำไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ว่ายน้ำไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ว่ายน้ำอยู่กับที่ ลอยตัวขึ้นข้างบน หรือดำลึกลงข้างล่าง และเรารู้ไหมว่า อวัยวะที่มีผลต่อการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั้นคืออะไร คำตอบก็คือ ลำตัวที่สะบัดไปด้านข้าง และหางหรือครีบที่สะบัดไปมายังไงล่ะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่า การที่ปลาเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้นั้นเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง เนื่องจากปลาอาศัยอยู่ในน้ำ ดังนั้น ปลาส่วนใหญ่ที่มีลำตัวรูปร่างเพรียวไปตามน้ำหรือแบนเพื่อไม่ให้เป็นตัวที่ไปต้านแรงเสียดทานของน้ำ ปลาจะมีเมือกฉาบอยู่ตามลำตัว ซึ่งนอกจากจะช่วยลดแรงเสียดทานของน้ำแล้ว ยังสามารถฆ่าจุลินทรีย์บางชนิดได้อีกด้วย ปลาจะมีครีบที่เป็นระยางที่ยื่นออกมาจากลำตัว เพื่อช่วยในการพัดโบกในการให้ลำตัวเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือลอยตัวสูงขึ้นได้ โดยทั่วไป สัตว์น้ำส่วนใหญ่จะมีการเคลื่อนที่โดยการโบกสะบัดลำตัว หรือใช้ส่วนหางไปด้านข้าง จึงเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็น undulatory swimmer เช่น ปลาไหล ปลาช่อน ปลาปักเป้ากลอง และปลาทูน่า นอกจากนั้นยังมีปลาอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ครีบเป็นใบพายแกว่งไปมาในน้ำ เรียกกลุ่มนี้ว่า Oscillatory Swimmer เช่น ปลาบาฟิน และปลาการ์ตูน อีกทั้งน้ำยังเป็นตัวกลางสำคัญที่มีความหนาแน่น ดังนั้นวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็จะลอยในน้ำได้ ในขณะที่วัตถุหรือสิ่งมีชีวิต ถ้ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็จะจมลงตามแรงโน้มถ่วงของโลก ดังนั้นการที่ปลาจะว่ายน้ำไปข้างหน้าโดยไม่จมลงก้นบ่อได้นั้น จึงต้องทำให้เกิดแรงยกตัวและผลักดันตัวไปข้างหน้า เพื่อเอาชนะแรงโน้มถ่วงและแรงเสียดทานของน้ำ เราจึงเรียกว่าแรงถ่วงหรือ drag ในขณะที่ปลาว่ายน้ำช้าๆ แรงถ่วงที่เกิดจากความหนืดของน้ำหรือ friction drag โดยเฉพาะบริเวณน้ำที่ติดอยู่กับตัวปลาจะต่ำและสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่ออยู่ห่างจากตัวปลาออกไป ดังนั้นเมื่อปลาว่ายน้ำเร็วขึ้นโดยการสะบัดตัวและหางแรงขึ้น ความหนืดของน้ำบริเวณที่อยู่ติดกับลำตัวจะขยายกว้างออกที่ส่วนหางทำให้เกิดกระแสน้ำวนตั้งแต่บริเวณกลางลำตัวไปจนถึงส่วนปลายหางทำให้เกิดแรงดันถ่วงหรือ pressure drag ซึ่งแรงดันจะสูงขึ้นที่บริเวณด้านหัวของปลาและลดลงไปตามลำดับจนถึงส่วนหางโดยแรงดันถ่วงจะมากหรือน้อยยังขึ้นกับลักษณะรูปร่างของปลาด้วยเหตุนี้ลักษณะของปลาที่ว่ายน้ำเร็วจึงมีรูปร่างยาวพอเหมาะและมีลำตัวที่เรียวโดยมีส่วนคอดใกล้ครีบหาง การหดตัวของกล้ามเนื้อปลาจะเริ่มตั้งแต่ลำตัวไปจนถึงส่วนหางซึ่งมีผลทำให้ตัวและหางสะบัดไปด้านข้างไล่ต่อเนื่องไปเป็นคลื่นจนถึงปลายหาง ผลการสะบัดของลำตัวใกล้ส่วนหางจะเกิดแรงผลักต้านน้ำไปด้านหลังและเกิดการหักเหในทิศทางตรงกันข้ามกันขณะเดียวกันเกิดแรงผลักไปด้านข้างผลรวมของแรงทำให้เกิดแรงผลักตัวปลาไปด้านหน้า สำหรับปลาทูน่านั้นเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วมากดังนั้นจึงต้องมีส่วนปลายลำตัวที่ต่อกับส่วนหางคอดเล็ก เนื่องจากปลาชนิดนี้จะไม่ใช้การสะบัดส่วนของลำตัวแต่จะสะบัดเฉพาะส่วนหางทำให้เกิดแรงผลักตัวปลาไปด้านหน้า บริเวณลำตัวของปลานั้นจะประกอบด้วยกล้ามเนื้อโครงร่างเรียงเป็นท่อนๆเรียกไมโอเมียส ซึ่งประกอบด้วยเส้นใยกล้ามเนื้อ muscle fibers เป็นจำนวนมากกั้นด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทำให้แบ่งกล้ามเนื้อโครงร่างออกเป็นท่อนๆเมื่อมองจากด้านนอกมีลักษณะซิกแซกเป็นรูปตัว W ส่วนด้านในเป็นรูปกลวยยึดติดกับกระดูกสันหลัง ส่วนอีกข้างหนึ่งยึดติดผิวหนังของลำตัวเมื่อไมโอเมียด้านหนึ่งหดตัวอีกด้านหนึ่งจะคลายตัวทำให้เกิดคลื่นการหดตัวไล่จากลำตัวไปยังหางเป็นส่วนที่ทำให้ลำตัวมีการเคลื่อนไหวเมื่อกล้ามเนื้อหดตัว นอกจากนั้นกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างโดยเฉพาะส่วนที่อยู่ตรงกลางลำตัวจะวางยาวไปตลอดความยาวของลำตัวจะมีสีเข้มหรือสีแดงเมื่อหดตัวจะทำให้ปลาเคลื่อนที่อย่างช้าๆและกล้ามเนื้อที่อยู่ส่วนหลังและส่วนท้องที่มีสีขาวเมื่อหดตัวจะทำให้ปลาเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นยังมีกล้ามเนื้อโครงร่างบริเวณครีบอกและครีบสะโพกของปลาที่มีส่วนสำคัญทำให้เกิดการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวซึ่งประกอบด้วยกล้ามเนื้อด้านหลังเมื่อหดตัวจะทำให้ครีบพัดโบกไปด้านหลังขณะที่กล้ามเนื้อด้านล่างหรือด้านท้องเมื่อหดตัวจะทำให้ครีบพัดโบกลงไปด้านท้องโดยกล้ามเนื้อทั้งสองมัดนี้จะทำงานตรงข้ามกัน นอกจากกระดูกและกล้ามเนื้อแล้วยังมีอวัยวะที่มีส่วนช่วยให้ปลาลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำหรือจมลงสู่ด้านล่างได้นั่นก็คือกระเพาะลมหรือ swim bladder ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของทางเดินอาหารบริเวณหลอดอาหารจึงทำให้มีลักษณะเป็นถุงยาวตลอดความยาวในช่องท้องอยู่ใต้กระดูกสันหลังหรือที่เรานิยมนำมารับประทานเป็นกระเพาะปลานั่นเอง หากกระเพาะลมนี้ขยายขนาดจะทำให้ความหนาแน่นของตัวปลาลดลงน้อยกว่าน้ำส่งผลให้ปลาลอยตัวขึ้นข้างบนได้ ขณะเดียวกันถ้ากระเพาะลมแฟบลงก็จะทำให้ความหนาแน่นของตัวปลามากกว่าน้ำเป็นผลทำให้ตัวปลาจมลงตามแรงดึงดูดของโลก กลไกที่ทำกระเพาะลมโป่งเนื่องจากก๊าซที่มาตามหลอดเลือดอาร่าและเวนซึ่งมีก๊าซออกซิเจนเป็นส่วนใหญ่รวมถึงคาร์บอนไดออกไซด์และไนโตรเจนเข้าสู่ต่อมลมหรือ gas gland และถูกปล่อยต่อเข้าสู่กระเพาะลมทำให้กระเพาะลมโป่งเป็นผลให้ปลาลอยตัวขึ้น เมื่อก๊าซในกระเพาะลมถูกขับออกทางโอวาเล่กลับเข้าสู่หลอดเลือดทำให้กระเพาะลมแฟบลงเป็นผลให้ปลาจมลง ยกตัวอย่างเช่นปลาเทราต์จะมีท่อลม Pneumatic duct ที่เชื่อมระหว่างกระเพาะลมกับหลอดอาหาร ทำให้การเพิ่มขนาดของกระเพาะลมโดยการขึ้นมาฮุบอากาศผ่านหลอดอาหารเข้าไปยังกระเพาะลม ในขณะเดียวกันก็มีกล้ามเนื้อบีบอากาศออกจากกระเพาะลมออกสู่ภายนอกได้ การเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวของปลาจำเป็นต้องอาศัยส่วนประกอบของกระดูกโครงร่างและกล้ามเนื้อโครงร่างที่ทำงานร่วมกัน ปลามีโครงร่างซึ่งประกอบด้วยกระดูกที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวดังนี้ กะโหลกและกระดูกสันหลังที่มีความแข็งแรงโดยมีความยาวตลอดลำตัวทั้งนี้เพื่อรักษาโครงร่างของร่างกายให้มีความแข็งแรงเพียงพอและเพื่อไม่ให้เสียรูปในขณะที่กล้ามเนื้อหดตัวเพื่อเอาชนะแรงถ่วงกระดูกสันหลังจะมีลักษณะเป็นข้อๆโดยกระดูกสันหลังปลาด้านหัวและด้านหางของแต่ละข้อจะมีลักษณะเว้าเข้าหากันทำให้มีความยืดหยุ่นในการสะบัดลำตัวไปด้านข้าง นอกจากนั้น กระดูกที่ปลายส่วนหางของกลุ่มปลาทูน่าก็ยังมีความยืดหยุ่นสูง สามารถสะบัดหางไปด้านข้างได้เป็นอย่างดี โดยมีน้ำเป็นตัวกลางช่วยพยุงลำตัวของสัตว์น้ำ ซึ่งแตกต่างกับมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนบก ด้านหน้าและด้านหลังของกระดูกสันหลังแต่ละข้อจะมีลักษณะแบนราบเพื่อรองรับน้ำหนักตัว ครีบอก ประกอบด้วยกระดูกค้ำจุนระยางหน้าที่ยึดกับด้านท้ายของกะโหลก ครีบอกจะมีกระดูกที่เป็นกระดูกระยางเป็นชิ้นเล็กๆที่ลดรูปเชื่อมต่อด้วยก้านครีบ ครีบสะโพกจะประกอบด้วยกระดูกค้ำจุนระยางหลัง ด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับฐานครีบ ครีบอกและครีบสะโพกของปลาจึงเทียบได้กับกระดูกขาหน้าและหลังของสัตว์บก แต่เนื่องจากกระดูกระยางส่วนนี้ไม่ต้องรับน้ำหนักตัว เพราะน้ำจะช่วยพยุงลำตัวไว้ ด้วยเหตุนี้กระดูกส่วนนี้จึงไม่เชื่อมต่อกับกระดูกสันหลัง สรุป การเคลื่อนที่ของปลาในน้ำอาศัยการหดตัวของกล้ามเนื้อลำตัวและครีบ คำที่ควรทราบ Undulatory swimmer Oscillatory swimmer Myomere Swim bladder กระเพาะลม